ยินดีด้วยคุณถูกรางวัล คุณที่เห็นวิดีโอนี้คือผู้โชคดีที่เราสุ่มเลือกมา มีเพียง 100 ที่นั่งเท่านั้น ฉลองครบรอบ 100 ปีของร้านทอง เพื่อขอบคุณการสนับสนุนจากลูกค้าทุกท่าน เพียงแค่จ่ายค่าธรรมเนียมและค่าจัดส่ง ก็สามารถรับแหวนทองปี่เซียะปลุกเสกฟรีได้หนึ่งวง มีปี่เซียะอยู่ในมือเรียกว่ามีทุกอย่างครบครัน แหวนทองปี่เซียะที่ผ่านการปลุกเสกในวัดนี้ ปกป้องให้คุณสมหวังตามที่คิด โชคลาภไหลมาเทมา ปี่เซียะเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีและความมั่งคั่ง ความโชคดีและความมั่งคั่งในสมัยโบราณเรียกว่า ได้รับทั้งโชคดีและความมั่งคั่ง ชีวิตไร้กังวล การทำธุรกิจต้องการความราบรื่น ซื้อแหวนปี่เซียะนี้ ทุกครั้งก็จะมีโชคดี น้ำหนักแหวน 3.84 กรัม ความบริสุทธิ์ของทองคำ 99% ประธานสมาคมผู้ค้าทองคำจิตติ ตั้งสิทธิภักดี กล่าว กิจกรรมนี้เป็นจริงและมีผล แหวนทองเหล่านี้มีใบรับรองระดับสากล สามารถจำนำหรือซื้อขายได้ กิจกรรมจำกัดแหวนเพียง 100 ชิ้น ส่งหมดแล้วหยุด กรุณาคลิกลิงก์ด้านล่างภายใน 1 ชั่วโมง กรอกข้อมูลที่อยู่ของผู้โชคดี เราจะจัดส่งสินค้าให้คุณ เก็บค่าธรรมเนียมและค่าจัดส่งเมื่อสินค้ามาถึง